สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองทุกท่าน กลับมาพบกับครูกบอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูกบมีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆชมกันค่ะ นิทานมีชื่อเรื่องว่า ฉันรักแม่ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยค่ะ
เด็กเด็กจ้าชวนกันมาฟังนิทาน นิทานสนุกสนานฟังแล้วชื่นบานจิตใจ ฟังแล้วนั่งตัวตรงตาโตฟังหนึ่งเอาว่านั่งฟังอย่างตั้งใจแล้วจะได้ใจความเรื่องเอ่ย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กุ้งกิ่งกำลังวาดรูปให้คุณแม่อยู่ค่ะ ดูสิ น่ารักไหมคะ อืมกุ้งกิ่งรักคุณแม่เพราะคุณแม่เป็นผู้ให้กำเนิดกุ้งกิ่ง คุณแม่เป็นคนดี และมองทุกคนในแง่ดีค่ะ คุณแม่ของกุ้งกิ่งเป็นคนมีน้ำใจ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น คุณแม่พูดเพราะ น่ารัก เป็นคนเก่ง และคุณแม่มักจะสอนกุ้งกิ่งด้วยความรักเสมอค่ะ <laughs> กุ้งกิ่งรักคุณแม่มากๆเลย แล้วเพื่อนๆล่ะคะ รักคุณแม่มากแค่ไหน ไม่ใช่แค่กุ้งกิ่งที่รักคุณแม่มากนะคะ ยังมีเพื่อนสัตว์อื่นๆที่รักแม่มากเช่นกัน นกน้อยที่รักแม่มากเพราะแม่ร้องเพลงเก่ง <laughs> วัวน้อยที่รักแม่มากเพราะแม่มีนมให้กินทั้งวัน หรือแมวน้อยที่รักแม่มากเพราะแม่ชอบทำความสะอาดตัวให้ รายการนิทานสนุกกับกุ้งกิ่งวันนี้ เราไปดูนิทานเรื่องฉันรักแม่ กอดคุณแม่แล้วดูนิทานไปด้วยกันเลยนะคะ ไปกันเลย
ฉันรักแม่ เรื่องโดยนานกฮูก ภาพโดยรติมัย หงส์วิสุทธิกุล ฉันรักแม่ เพราะแม่ยิ้มสวย และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ร้องเพลงเก่ง และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ว่ายน้ำเก่ง และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่มีนมให้กินทั้งวัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ใจดี และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่คอยปกป้องฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ชอบทำให้ฉันสะอาด และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่คอยดูแลฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ชอบเล่นกับฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ เพราะแม่ชอบกอดฉัน และแม่ก็รักฉันเสมอ ฉันรักแม่ของฉันที่สุดในโลกเลย